เต้ยนะผมมาจากช่องขนมนะผมพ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 ม สวัสดีครับคลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องขนมนะครับผมพัมพัมพัมพาม คลิปนี้เราก็อยู่ในเกมโยกัง PC กันนะครับก็คลิปนี้จะพามา หาเงินฉบับขนมนะครับผมมาดูกันว่า จะกำไรหรือว่าเจ๊งนะครับผม <laughs> ก็เมื่อก่อนผมเคยทำคลิปไปแล้วนะผมว่าใครที่ฟาร์มได้ของปลอมเนี่ยจะหาเงินจากมันยังไงนะก็คือการที่เอามาย่อยแล้วก็ให้ได้หินก้อนหยกดำแล้วก็เอามาทุบนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการทุบไปแล้วประมาณ16ชิ้นนะครับผมก็ได้หินมาที่16ชิ้นเหมือนกันนะครับผมซึ่งในการทุบถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะมีล้มเหลวแล้วก็สุ่มได้1ได้2นะครับหรือว่าได้3ด้วยอันนี้จำไม่ได้แล้วนานมากแล้วนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยคนที่เขาฟาร์มมาเนี่ยเขาก็จะได้จากการตีมอนใช่ไหม ตีมอน130อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมเนี่ยอันนี้คือดึงมาจากผู้เล่นที่ตั้งร้านขายนะครับผมก็อยากรู้ว่ามันจะกำไรหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ มีเหมือนจะมีคนอุ๊ยแหลกแหลกแหลก ตอนนี้เหมือนจะมีคนรับผนึกต่ำเอ้ยไม่ใช่ดิผนึกสูงนะครับผนึกสูงน่าจะอยู่ประมาณ 5-6M นะครับ ซึ่งถ้า ต้นทุนผมใช่ไหมของปลอม130นะผมจะดึงมาอยู่ที่ชิ้นละ 10M ไม่เกินนี้นะไม่เกิน 10M นะครับเท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยจะตกอยู่16บวก4ก็เป็น20นะครับเท่ากับว่าต้นทุนทั้งหมดของผมเนี่ยที่ดึงเนี่ยทั้งหมด 200M นะครับแต่จริงๆผมอยากดึงเยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันไม่มีขายไงอันนี้ผมตั้งสแกนร้านอยู่นะถ้าใครตั้งชื่อว่าของปลอมอะไรเงี้ยก็จะโชว์นะครับ เพราะว่ากะว่าจะทุบเยอะๆหน่อยแต่ว่ามันเพิ่งเปิดเซิร์ฟมานะครับคนอาจจะยังแบบว่าไม่ได้มาตั้งร้านทิ้งไว้นะครับก็เลยมีให้ดูแค่20ชิ้นนะครับก็ตก 200M วันนี้เราจะมาทุบกันให้ดูนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมไอหินก้อนหยกดำเนี่ยที่ทุบได้จากไอเนี่ยจะสุ่มเป็นวัตถุดิบกับผนึกสูงนะครับผมผนึกสูงเนี่ยค่อนข้างมีราคาพอสมควรนะ ซึ่งเราจะมาหากันนะครับผมก่อนจะไปดูนะผมฝาก สปอนเซอร์ของช่องเอาไว้ด้วยนะครับร้าน XL Mall นะครับถ้าเพื่อนอยากได้ของช็อปที่ราคาถูกกว่าเติมเองก็ แนะนำเลยร้าน XL Mall นะครับชุดคุมประจำเดือนเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับถ้าใครอยากได้นะครับผมถ้าเพื่อนเติมเองเนี่ยจะอยู่ที่649 บาทแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อจากร้าน XL Mall เนี่ยจะอยู่ที่400 บาทนะครับลดไปอยู่ที่ประมาณ 38% ก็ถือว่าถูกกว่าเติมเองค่อนข้างเยอะเลยนะครับรวมถึงของช็อปอื่นๆก็ลดอยู่ที่ 38% นะครับใครที่อยากได้ของช็อปที่ถูกกว่าเติมเองก็แนะนำร้าน XL Mall ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมวิธีการทุบนะครับทำยังไงนะครับผมของปลอมเนี่ยมันจะมีชุดแล้วก็อาวุธนะ เพื่อนๆต้องไปเรียนการสร้างมาก่อนนะซึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเรียนตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าใครจำได้ก็คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับซึ่งถ้าเป็นใครที่เรียนเป็นแบบยุทธภัณฑ์มาเนี่ยก็จะทุบได้แค่เสื้อส่วนใครที่จะทุบอาวุธได้เนี่ยก็ต้องเรียนอาวุธมานะครับแล้วก็ อันที่จะลุ้นได้เนี่ยจะเป็นของ130เท่านั้นนะเท่าที่รู้คือของ110หรือว่า120เนี่ยมันไม่มีผนึกสูงนะครับ รวมถึง140อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ชัวร์ๆเลยก็คือ130นะครับ เพราะว่าค่อนข้างนานมากแล้วนะครับที่แบบว่าไม่ได้มาทุบนะครับเพราะว่าไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับอ่ะ มันโยนได้ทีละเกียนค่อนข้างหนักเลยนะโอเค4อันพอดี ปึ๊บเราจะทำการทุบนะครับมาก็ อันนี้ตัวฮันกวางตัวรองนะครับผมก็เรียนเป็นคราฟอาวุธนะเราก็มาที่สลายไอเทมนะครับผมไป1 2 3 4นะครับสลายปุ๊บครั้งแรก วึงนี่ได้2ก้อนวึง3ก้อน4 5ว่ะไม่เกลือว่ะ6เฮ้ย4อันได้6ชิ้นนะครับทำไมผมคราฟอันนี้16ชิ้นก็ได้16ชิ้นวะ <laughs> โอเคนะมันน่าจะแลกเปลี่ยนไม่ได้ปะได้ตัวไหนต้องเปิดที่ตัวนั้น ใช่ใช่นะครับอ่ะ6ก้อนพึบ นี่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นของที่อยู่ในเนี้ยจะเป็นของที่ใช้คราฟ ของ130นะครับแล้วก็จะมีสุ่มผนึกสูงด้วยนะครับซึ่งเราจะต้องการแค่ผนึกสูงนะต้นทุนวันนี้เราคือ 200M นะครับมาดูว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมาแล้วนี่นะผม <laughs> คือมันมามันไม่ได้มาทีละหนึ่งนะเพื่อนๆมันมาทีละ10เลยนะเอาเรื่องวะ <laughs> 10 เม็ดก็ 50M แล้วปะเฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ยเมื่อกี้มีคนรับอยู่นะผม เหมือนมีคนตะโกนรับอยู่นะเดี๋ยวดูก่อน เขารับผนึกสูงอยู่ประมาณ 5M นะถ้าผมนี่เห็นปะ รับผนึกสูง 5M คังๆนะเมื่อกี้เขารับอยู่นะแต่ว่าถ้าตั้งร้านขายเหรอผมไม่แน่ใจนะว่าตั้งร้านอ่ะ จะขายกี่ M นะเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันอีกทีนะว่าตอนที่เรา ไอ้ลุ้นเสร็จนะครับเราทุบเสร็จแล้วตอนนี้เราลุ้นอย่างเดียวมาอีก3ก้อน พึก โอ้โหหนังสือ <laughs> อ่ะดูในช่องนี้นะครับช่องตรงนี้มันจะสุ่มขึ้นบอกเลยนะครับแต่ถ้าใครทุบเยอะๆเนี่ยใช้ auto click ได้นะครับผม ไป วึบ โอ้โหไม่มาว่ะ วึบโอ้โหได้มา10เม็ดนะครับเอาเลิกเอาชัยนะครับ4ชิ้นได้10เม็ดก็ 50M แต่ว่า4ชิ้นก็ซื้อมา 40M <laughs> แปลว่าเราต้องได้อย่างน้อย40เม็ดนะครับเราถึงจะไม่เกลือนะครับเพื่อนๆ <laughs> เราต้องมาลุ้นตรงนี้นะผมขอแค่มันออกอีก3อันอะ เพราะตอนนี้เราเหลืออีก16ก้อนนะผมเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครตั้งร้านเลยนะผมเหมามาหมดแล้วนะครับจริงๆอยากซื้อเยอะกว่านี้นะเพราะเงินเรายังเหลืออยู่อีก400กว่า M นะ เอาวะจะเกลือปะวะ ไปปึ๊บโอ้โหหนังเสือ ปึ๊บเอาวะ โอ้ว่ะ20แล้วว่ะ จริงผมอยากกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะแบบว่าทีเดียวรวดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ลุ้นไง <laughs> ไปปึ๊บเอาว่ะ <laughs> บางคนอาจจะบอกว่ามึงลุ้นอะไรขนาดนั้นวะถ้าแบบถ้าฟาร์มมามันก็ไม่ต้องลุ้นหรอกกดส่งไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เราเป็นการลงทุนไง <laughs> ทุกการลงทุนก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ เราลงทุนไปประมาณ 200M นะครับ ที่ได้กลับมาเราต้องได้ประมาณ 40 เม็ดก็คือต้นทุนนะถ้าได้เกินกว่า 40 เม็ดก็กำไรนะครับผมบางทีเนี่ยบางคนดิบางคนเนี่ยเขาแบบทุบกันเป็นครั้งๆเลยนะแต่ว่านี้คือเรามีน้อยนะผมปึ๊บเอา <laughs> เฮ้ยมันมาติดเลยงี้เลยโห เฮ้ย 3 2 1ปึ๊บเฮ้ยกำไรวะ <laughs> กำไร 50M แล้วนะถ้าเราตีว่า10ชิ้นคือ 50M อะกำไร 50M แล้วนะเอาว่ะ ปึ๊บเฮ้ย <laughs> อู้อะไรเนี่ยผ้าลายหนังเสือจะอ่านเป็นหนังสือตลอดเลย ปึ๊บ โอ้โห ซึ้งใส <laughs> ซึ้งใส โอ้ซึ้งเลย ผมว่ายังไงก็กำไรว่ะ เพราะว่าอันเนี้ยกำไรแล้วอะที่เหลือก็คือแบบ <laughs> ที่เหลือแค่รอให้มันไม่เกลือเพื่อนๆเอาว่ะ ปึ๊บเอาว่ะ มันมากระดวงเฮ้ย <laughs> อย่าขำอะไรขนาดนั้นวะกู <laughs> ปึ๊บโอ้ยวืดวืดวืด วืดเหรอนี่ไง ไปอีกโอ้ยอะไรเนี่ยผ้าลายหนังเสือ ปึ๊บโอ้โห มาซ้ำว่ะ3ชิ้นสุดท้ายเอาว่ะ ปึ๊บโอ้โหอีกสักมาสักอีก10เมตรไหมปึ๊บโอ้โหปึ๊บโอ้โหไม่มา โอ้โหน่าเสียดายเลยเดี๋ยวก่อนตัวไหนวะเนี่ยโอเคเราจะ รวมๆก่อนนะครับ ถ้าเราขายให้คนที่ รับเมื่อกี้เลยเราก็ได้แล้วนะ เท่าไหร่เนี่ย5 5 8 40 400M ว้า เฮ้ยกำไรครับ กำไรเฉย เฮ้ยจริงๆผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมติดสแกนอยู่ผมเช็คดูไม่ได้นะเนี่ยมัน cancel ยังไงนะ เข้าใหม่ก่อนเดี๋ยวเราไปที่เหลือเราต้องไปเช็คราคาก่อนนะว่าผนึกสูงเนี่ย 5M เนี่ยเป็นราคารับนะครับผมอาจจะรับถูกกว่าการตั้งร้านอะไรเงี้ยถ้าตั้งร้านอาจจะได้แพงกว่านะ ซึ่งถ้าแบบว่าขาย 6M 80 คูณ 6 ถ้าผมขาย 6M ผมได้ 480M เป็นไงเอาเงินมาต่อเงินนะครับเพื่อนๆ เชื่อดวงดีจัดไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะ ของปลอม20ชิ้นนะเพื่อนๆ 200M เดี๋ยวเราดูก่อนผนึกสูง โอ้โหไม่มีเลยว่ะคนเมื่อกี้เหมาไปแล้วเหรอ มีแต่เพิงเน่าเพิงเน่าเท่าไหร่เพิงเน่า 4M เลยเหรอ ผนึกสูงผนึกสูงผนึกสูง เฮ้ยไปไหนหมดนะ มีคนเหมาเหรออย่าบอกว่าเมื่อกี้เขาประกาศรับเขาไม่ได้เขามาเหมาร้านแถวนี้ไปหมดเลยนะ <laughs> ชิบหายแล้วไงเช็คไงเนี่ย ไม่มี อยู่ไหนวะ กัน7สูง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิ่งออกไปดูข้างนอกก่อน มีไม่เอ่ยมีไม่เอ่ย เฮ้ยไม่มีเลยว่ะ สงสัยเมื่อกี้เขาประกาศรับแล้วเขาไม่ได้เหรอเขาเหมาไว้หมดเลยเหรอ เพิงล่าง ลูกแก้เฮ้ยผนึกสูง โอ้โห 4.5 บ้านป้ามึงดิเนี่ยอีเหี้ย 4,500 นะอย่าเผลอเห็นของถูกแล้วแบบดึงปุ๊บปับปุ๊บปับเด้อ โอ้โหเมื่อกี้หลอนเลย ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละมันหาไม่เจอนะเพื่อนๆมันน่าจะอยู่ประมาณ 5-6M นะงั้นก็ตีว่า 5M แล้วกัน 5M มีอยู่ 80 เม็ดก็ได้อยู่ที่400M นะต้นทุนในการทุบเรา 200M นะถือว่ากำไรคูณ2ปะ กำไรคูณ2ไม่ใช่ดิกำไร1เท่าตัวนะครับจากต้นทุนนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆในการทุบแล้วก็สุ่มด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคการหาเงินฉบับขนมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะใครที่เห็นของปลอม130ตั้งขายอยู่ประมาณ 10M เนี่ยสามารถดึงมาทดสอบดวงตัวเองได้นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฝากร้าน XL Mall เอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้ของช็อปลดราคาอยู่ที่ 38% นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน